เมินดราม่าพิม พิมประภา ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่คว้ารางวัลนี้มาครอง ประสบความสำเร็จในเรื่องการแสดงเป็นอย่างมากสำหรับนักแสดงสาวพิม พิมประภา ล่าสุดพิมได้ออกมาโพสต์อีกหนึ่งข่าวดี หลังได้รับรางวัลใหญ่จากมายาทีวีอวอร์ด โดยเธอได้เผยว่า ฟ้านภา ได้รางวัลแล้วนะ เย่ขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดสำหรับรางวัลดาราหญิงเจ้าบทบาทแห่งปี จากละครเรื่องโฉมโฉดนะคะ ขอบคุณ @change2561 @dj พี่ชอต @s.สรวิทย์สำหรับทุกๆโอกาสที่มอบให้พิมพ์นะคะ และจะตั้งใจอย่างเต็มที่ในทุกๆผลงานต่อไป ขอบคุณทีมงานนักแสดงชมโฉดทุกคน ขอบคุณป้าม้าที่คอย support ผลักดันจนหนูมีวันนี้ แม่แอม แม่หวาน แม่ยอด พี่บูเบะ ที่คอยอยู่ข้างๆเสมอในทุกๆก้าวของพิมพ์ และที่สำคัญที่สุดเลย ขอบคุณ PFC @พิม My Fan Club ทุกคนที่คอย support มอบพลังให้พิมพ์ตลอดมา รักทุกคนมากๆ สัญญาจะตั้งใจและพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ #มายาทีวีอวอร์ด 2023 ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ